ด่วนกรมอุตุประกาศเตือนพายุดีเปรสชันก่อตัวที่ทะเลจีนใต้จ่อถล่มไทยในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าคาดว่าจะทวีความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานทั้งภาคเสี่ยงได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันคาดว่า สามสิบหก จังหวัดเสี่ยงโดนถล่มแนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยแต่ละภูมิภาคแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายนครับพ่อแม่พี่น้องอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดครับล่าสุดเลยเมื่อคืนของวันที่ สิบแปด กันยายนเวลา ห้าทุ่มหรือ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบแปด กันยายนครับกรมอุตุได้ประกาศเตือนฝนจะตกหนักในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานทั้งภาคหลายจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงนี้เตรียมรับมือให้ดีๆครับร่องมรสุมของพายุดีเปรสชันจะพาดผ่านทางจุดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่มีโอกาสฝนที่จะตกหนักตกแช่ตกนานตกยาวๆครับจากแต่เดิมครับมีร่องฝนและร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พาดผ่านประเทศไทยของเราประจำอยู่แล้วทำให้ฝนตกหลายพื้นที่มาวันนี้ครับมีมรสุมมีพายุตัวใหม่ก่อตัวเป็นพายุดีเปรสชันกำลังแรงแล้วครับและคาดว่าจะทวีความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนได้พื้นที่เสี่ยงดังกล่าวครับควรระวังอย่างยิ่งครับในพื้นที่ราบลุ่มควรยกของขึ้นที่สูงให้ไวให้เร็วที่สุดครับพื้นที่ใกล้เชิงเขาควรป้องกันให้ดีๆย้ายพ่อแม่พี่น้องคนแก่คนชราผู้ป่วยติดเตียงเด็กออกจากพื้นที่เสี่ยงให้ไวครับคาดว่าจะหนักหน่วงมากๆเลยเตรียมตัวให้ดีๆนะครับในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานทั้งภาคท่านใดที่คิดว่าจังหวัดและบ้านของท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวนี้ควรระวังอย่างยิ่งครับจะเข้าประเทศไทยในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับเรามาดูกันครับว่ากรมอุตุได้ประกาศเตือนว่าอย่างไรกันบ้างประกาศเตือนจากพายุดีเปรสชันพายุดีเปรสชันนี้ครับบริเวณจีนใต้ตอนบนได้ก่อตัวขึ้นแล้วมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูดที่ สิบเก้าจุดห้า องศาเหนือลองติจูดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางเหนือค่อนข้างตะวันตกเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะทวีความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนและจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกของประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนก็คือวันนี้ครับโดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าประเทศไทยครับจากอิทธิพลดังกล่าวครับส่งผลทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นี่คือประกาศเตือนจากกรมอุตุครับเรื่องพายุดีเปรสชันที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยตามภาคดังกล่าวนั่นแหละครับพายุดีเปรสชันนี้ไม่ได้เข้ามาประเทศไทยเต็มๆครับแต่จะส่งผลให้ประเทศไทยฝนตกหนักและตกแช่ครับเตรียมตัวรับมือให้ดีๆและร่องมรสุมเดิมกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับที่ยังปกคลุมทางภาคตอนออกและภาคกลางครับจะเน้นทางกรุงเทพและปริมณฑลครับยังอยู่ยังปักหลักอยู่ที่เดิมครับยังไม่หายไปไหน บ่ายๆเย็นๆของวันนี้ครับสิบเก้ากันยายนมีโอกาสตกหนักอีกครับและผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพายุดีเปรสชันที่กำลังจะเข้ามาประเทศไทยที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานจะมาสมทบกับมรสุมเดิมที่อยู่ทางภาคตอนออกและภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลหรือเปล่าถ้ามาสมทบกันอีกมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ฝนจะตกหนักกว่าเดิมครับเตรียมรับมือให้ดีๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือตอนบนครับตอนนี้ก็มีสิทธิ์ที่ฝนจะตกหนักเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้หนักเท่าภาคตะวันออกและภาคกลางครับส่วนทางภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานริมโขงครับตอนนี้ก็ยังได้รับอิทธิพลมรสุมจากตะวันตกเฉียงใต้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักหลายพื้นที่มีลมกันโชกต้องระวังให้ดีๆครับส่วนใหญ่ฝนปีนี้ครับจะตกในพื้นที่เดิมๆไม่กระจายตัวไปไหนเลยครับจะตกหนักที่เดิมๆบริเวณที่ไม่มีฝนก็ไม่มีฝนเลยเอาใจช่วยพี่น้องที่ยังไม่ได้รับฝนหรือได้รับฝนแล้วแต่ยังไม่ได้ตามที่ต้องการน้ำในนายังมีไม่มากพอเอาใจช่วยครับขอให้ได้รับปริมาณน้ำฝนฝนชุดนี้ครับก็จะเป็นชุดท้ายๆแล้วครับก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวครับในเดือนพฤศจิกายนยังมีเวลาอีกเดือนสองเดือนครับเดือนตุลานี่ก็ลุ้นให้ฝนมีอยู่ครับอย่าเพิ่งหายไปไหนแต่พื้นที่ไหนที่มีฝนตกประจำน้ำเยอะอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มันตกแล้วครับอยากให้มันไปที่อื่นบ้าง
มาดูครับว่ากรมฝนหลวงได้ทำฝนเทียมช่วยพี่น้องที่ไหนกันบ้างช่วงนี้จะบินค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มรสุมบวกร่องฝนบวกลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนข้างครอบคลุมทั่วประเทศเลยครับจะบินเฉพาะในพื้นที่ที่โอกาสฝนตกน้อยครับจังหวัดนครราชสีมาอำเภอประทายอำเภอเมืองยางอำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองอำเภอลำปลายมาศอำเภอพลับพลาชัยอำเภอประโคนชัยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองครับนี่คือฝนเทียมจากกรมฝนหลวงครับเห็นไหมครับบินน้อยครับแต่ปริมาณค่อนข้างชัวร์ครับเพราะว่าจะเน้นแค่กระจุกเดียวไม่ได้โปรยฝนเทียมบริเวณกว้างมีโอกาสฝนตกแน่นอนครับ สามสี่ จังหวัดนี้นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์เตรียมรับฝนจากฝนเทียมได้เลยครับในเมื่อลุ้นฝนตามธรรมชาติตามร่องมรสุมตามลมตะวันตกเฉียงใต้ก็แล้วมันไม่ยอมตกก็ต้องพึ่งสารเคมีก็ต้องพึ่งหน่วยงานก็ต้องพึ่งฝีมือของมนุษย์เรานี่แหละครับเรามาดูพยากรณ์อากาศจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปกันบ้างครับฝนทั่วประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นปัจจัยหลักครับยังคงมาจากร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ครับประกอบกับมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นจึงส่งผลทำให้พื้นที่ดังกล่าวครับมีฝนตกหนักและมีฝนตกสะสมมากขึ้นครับในภาคตะวันออกนี้ต้องระวังครับจันทร์และตราดต้องระวังเป็นพิเศษส่วนทางพื้นที่ที่ยังมีสถานการณ์อุทกภัยนะครับอาจมีปริมาณน้ำฝนในพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งพื้นที่ในชุมชนเมืองอย่างในกรุงเทพและปริมณฑลครับระหว่างรอฝนตกหนักครับน้ำท่วมขังน้ำรอระบายน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนภาคใต้ครับโดยเฉพาะฝั่งอันดามันคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นชาวเรือชาวประมงต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงนี้ด้วยครับพี่น้องเรือเล็กไม่ควรออกทะเลช่วงนี้ครับต้านคลื่นลมไม่ไหวแน่ๆช่วงปลายเดือนนี้ครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกกันยายนมีสัญญาณการเคลื่อนตัวของพายุในทะเลจีนใต้ตอนบนครับส่วนจะทะลุเข้ามาในประเทศไทยได้หรือไม่นั้นก็ต้องติดตามครับเป็นเรื่องของอนาคตครับนี่คือพยากรณ์อากาศจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ
มาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าไทยมีฝนตกหลายพื้นที่ ตกหนักมากในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับทั้งภาคตะวันออกโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีกรุงเทพมหานครชลบุรีจันทบุรีและตราดครับข่าวนี้จะครอบคลุมมาทางจันทบุรีด้วยนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มดินโคลนสไลด์ได้ครับเตรียมตัวรับมือให้ดีๆเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับในทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราครับมันมีกำลังแรงขึ้นส่วนพี่น้องที่อยู่ในทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนครับจะมีคลื่นสูงถึงสองเมตรเลยส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรระวังให้ดีๆครับพี่น้องที่เป็นชาวเรือชาวประมงครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนครับจุดนี้คลื่นอาจจะสูงเกินสามเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องบริเวณที่มีฝนมันจะฝนฟ้าคะนองฟ้าคำรามฟ้าผ่าฟ้าแลบได้เลยอันหนึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับชื่อว่าพายุมิแท็กมีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ครับพายุนี้ไม่ได้เคลื่อนเข้าประเทศไทยโดยตรงครับแต่จะได้รับอิทธิพลจากพายุนี้ครับทำให้พื้นที่ดังกล่าวตามที่ผมได้แจ้งไปทำให้ฝนตกหนักหลายพื้นที่และบางจุดอาจจะมีลมกรรโชกตามมาด้วยนะครับคาดหมายอากาศทั่วไปในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายนไทยตอนบนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักในภาคตะวันออกเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทำให้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราครับมันมีกำลังปานกลางเท่านั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและฝนตกหนักหลายพื้นที่ครับพี่น้องที่อยู่ทางใต้ครับจะมีฝนลดลงเนื่องจากมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางภาคเหนือครับภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะตกหนักในภาคตะวันออกในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางครับยังคงพัดปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราอยู่ทางด้านคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับมีกำลังปานกลางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงสองเมตรอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรอันหนึ่งพายุดีเปรสชันในประเทศฟิลิปปินส์ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วครับคาดว่าจะทวีความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนและมีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ไทยครับแต่จะส่งผลทำให้ฝนตกหนักและหย่อมความกดอากาศต่ำเพิ่มมากขึ้นทำให้ฝนชุกหลายพื้นที่บริเวณที่ฝนได้พาดผ่านช่วงกลางๆของประเทศนั่นแหละครับเตรียมรับมือให้ดีๆข้อควรระวังจากกรมอุตุครับในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดใกล้เชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดใกล้เชิงเขาน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มด้วยขอให้พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงนี่คือข้อควรระวังจากกรมอุตุครับดูพยากรณ์อากาศรายภูมิภาคกันบ้างครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ หก สิบเปอร์เซ็นต์ ตกหนักในจังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาลมค่อนข้างแปรปรวนเลยทีเดียวความเร็วลม ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาทิศทางของลมแปรปรวนครับความเร็วลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาทิศทางลมค่อนข้างแปรปรวนเหมือนกันความเร็วลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรเท่านั้นห่างฝั่งออกไปครับคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรเลยภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนจะเพิ่มขึ้นครับจากเมื่อวานฝนตกหนักในจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อนข้างแรงครับในทะเลครับคลื่นอาจจะสูงมากกว่า สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรทางด้านกรุงเทพและปริมณฑลครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความเร็วลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อต้นคลิปครับกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกจะเป็นกลุ่มและร่องฝนกลุ่มเดียวกันก้อนเดียวกันครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กลุ่มเดียวกันเลยมันจะปักหลักทางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกครับค่ำคืนวันนี้มีโอกาสโดนครับเตรียมรับมือให้ดีๆนี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบพระคุณมากครับ